จ้าไปจ้า วิ่งจ้า วิ่งจ้า วิ่ง นี่นะคะ เส้นทางไปสวนของเรานะคะ แล้วก็ไปไปไป จะมีไอ้ตัวป่วนตามมานะคะ โอ้ยเกือบก็ออก ไป เดิน ไปก่อน let's go นี่คือประตูทางเข้านะและนี่คือวิธีเปิด <laughs> นี่เป็นส่วนของอาเรานะ จะมีต้นไม้ไผ่ด้วย และดู ต้นมะเฟืองเยอะมาก เราจะไปเก็บผักตรงโน้นกัน นี่นะคะ เราจะเก็บผักตัวนี้ เราเอามีดตัดมาด้วยแต่เราไม่ได้ใช้ เราจะเอามีดเด็ดเลย อันนี้เขาเรียกผักชี แต่ที่ไทยเรียกว่าอะไรนะ ผักชีลาวเหรอ นี่นะคะแม่เราเป็นคนมาปลูกไว้ แล้วเหรอ มีคนมาเก็บค่ะ นี่เราจะทำเมนู โอ้ยบ่ได้มาหลายวันหมากเผ็ดก็สุก หมากมะระขี้นกก็สุก อันนี้คือพริกนะ ก็คืออาเราปลูกเนาะ สามีอาเรา จะพูดว่าอาเขยแหละ แต่บ้านเราเรียกว่าอาว เออแล้วทุกคนแต่อันนี้คือ โอ้ถ้าอุ้ยเราไม่มาเก็บนาน มันเลยสุกแล้วทุกคน เจออีกแล้ว
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง
Thank you for watching.